สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาที่เกมแมว Lucky Neko เหมือนเดิมนะ วันนี้ฝากเครดิตเข้ามาประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันเนาะ เออรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วเราเล่น bet สี่สิบห้าสิบ บาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยววันนี้เล่น bet ร้อยแล้วกัน ถ้าเล่นไม่ได้แล้วก็จะลด bet ลงแล้วก็ลองซื้อ feature กันดูดีกว่าเนาะ มาเริ่มหมุนกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากช่องให้ทุกคนแบบดูด้วย เพราะว่าเราอะมารีวิวทุกวันเลย โอ้โหสิบช็อตอ๋อสิบเต็มจอเลยนะคะเมื่อกี้ โอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยค่ะ ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ นี่ยังไม่ได้เข้า free game เลยนะ แต่ว่าสิบเมื่อกี้ภาพสวยมาก สิบเต็มจอเลยนะคะ เดี๋ยวขอปั่นไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เข้า free game bet หนึ่งร้อยบาทไหนมาเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่า อยากลองเล่นนะ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี นะคะ ก็มีคนเล่นเยอะแล้วแหละ เพราะมันเป็นเกมเก่ามากๆเลย แล้วก็มีเกมใหม่มาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปลองนะ เกมใหม่นะ โอ้โห scatter อีกหนึ่งตัว เออ นี่ไงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ลุ้นตั้งนานว่ามันจะมาหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะ bet หนึ่งร้อยบาทกับ free game รอบนี้สิบรอบนะสิบรอบหมุนฟรี เอ นี่ไง มันไม่ได้เป็นตัวแพงนะคะ เมื่อกี้เหมือนสิบเหมือนกันสิบนะเป็นตัวที่จ่ายน้อยนะ แต่ว่ามันมาเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าแบบว่าตัวคูณด้วยหรือเปล่า ไม่ได้ดูว่ามีแมวคูณไหมเมื่อกี้ แต่ตกใจมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะได้ช็อตแบบสวยมากๆ หกร้อยเก้าสิบ เอแถวแรกมาเลย นี่มาจริงๆด้วยนะคะ แมวคูณมาด้วยนะเจ็ดร้อยยี่สิบบาท เออเอาแมวลงมาหน่อยก็ดีนะคะ เราเคยเล่นได้ถึงห้าสิบแปดคูณห้าสิบแปดหรือเปล่าจำไม่ได้นะ ตัวคูณนะคะ เราก็ยิ่งแมวลงมาเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะ เอ้ยเอแถวแรกมาไหม มาจริงๆด้วยนะคะ นี่ไงช็อตนี้ โอ้โห ไม่เชื่อม ไม่เป็นไรนะ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ยังเหลืออีกสามรอบฟรีค่ะทุกคนเอโอ้ยพี่ม่อน สองพันเจ็ดร้อยค่ะ นี่หนึ่งพันยี่สิบเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันยี่สิบอะไรล่ะ โถเอ้ย คูณยี่สิบสองแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ตัวคูณยิ่งเยอะขึ้นมันก็ยิ่งดี ห้าพันยี่สิบบาท ยังเหลืออีกสองรอบฟรี โอ้โห เจ คูณยี่สิบแปด ห้าพันสี่สิบ ตัวที่มาคือตัวที่ไม่ได้จ่ายแพงนะ แต่ว่าเขามาแบบว่าเต็มกระดานนะคะ เต็มกระดานมันทำให้เราแบบว่า แล้วก็พร้อมกับตัวคูณเยอะขนาดนี้นะ ก็เลยได้เยอะนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามองอุ้ยทำไมได้เยอะจังนะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบบาท วันนี้โอเคมากๆเลยนะคะ พี่แมวเขาก็ได้มาพอประมาณเนาะ ได้มาพอประมาณประมาณเท่าไหร่อ่ะ เราฝากเครดิตเข้ามาเท่าไหร่นะตอนแรก เก้าพันแปดร้อย ถือว่าได้กำไรนะคะ รอบนี้มาดีมากๆเลย แนะนำให้ไปเล่นนะคะ แมว Lucky Neko วันนี้เล่นช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะ สามารถไปตามกันได้เลยสำหรับใครที่อยากเล่นที่เดียวกันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำวันนี้พอแค่นี้ละกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามไปได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้าสวัสดีค่ะ